นี่จะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ 3 ใบ มาดูซิว่าพลังงานและดวงของคุณในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ หลับตาเลือกมาเลย 3 ใบ มาดูกันไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณนะคะ พลังงานของไพ่ในวันนี้บอกโอ้ไพ่ใบแรกบอก Judgment ค่ะ Judgment คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณไพ่ Judgment นะ เรื่องราวดีๆ ข่าวดี โอกาสดีๆ ในวันนี้รอคอยสิ่งใดจะสำเร็จค่ะ มาดูกันข่าวดีที่จะได้รับคือเรื่องอะไรใบที่สอง การเงินค่ะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินไพ่ Judgment พี่หมอจะเปิดได้ไม่หมดนะ เลยต้องปิดไว้อย่างนี้ไพ่ที่บอกว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับใบที่สองขึ้นมาไพ่สองเหรียญคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณใบที่สามวูไพ่ Hanged Man แปลว่าคุณกำลังกังวลใจเรื่องการเงินภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินอยู่ใช่ไหมแต่ไพ่สองเหรียญขึ้นมาแปลว่า คุณจะแก้ไขปัญหาการเงินได้ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณแล้วก็มีข่าวดีเรื่องการเงิน วันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้กำลังที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินอยู่วันนี้เวลานี้และตอนนี้ที่คุณเห็นคลิปนี้กำลังเครียดกำลังกังวลใจอยู่ คุณจะแก้ไขได้ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาและปัญหาทางการเงินตรงนี้ที่คุณหนักอกหนักใจเหนื่อยใจอึดอัดใจอยู่ ที่เครียดอยู่จะผ่านพ้นไปและเจอเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณ ผ่านไปถึงคลิปนี้แล้ว พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณปลดหนี้หมดหนี้หมดสินโชคดีเรื่องการเงินค่ะ